อันนี้อะไร combo large combo
จามี่ อืมกินได้ไหมคะ
โอเค
กันกับแม่อยากกินไหม
กินเลยขอบคุณครับ Good manner buddy
แม่อยากกิน
มารยาทดีมาก อร่อยปะ
อันนี้มันไม่ได้ดีแค่ไหนโอเคนะ
เอาเหรอ จริงเหรอ
โอเค
ไม่ถ้าไม่คุ้มเงินก็ไม่ต้องสั่งให้พ่อ
แต่อันนี้มันโอเค
โอเค
หนูจะลอง my favorite
โอเค
แต่มันมัน chewy นิดหน่อย
อร่อยไหมล่ะ
chewy นิดหน่อยแต่อร่อยนะหนูว่ามันหนูว่า
หนูว่ามัน เฮ้ยเที่ยงยังวะลูก
ฮะ
เที่ยงยังพี่จะกินกินเนี่ย เที่ยงยัง
กับผมสามนาที
โอเค โอเค
ฟิว แม่ทูน่าเล็กจัง
เล็กเหรอ
นะทูน่าเล็กจัง ทูน่าดีที่สุดครับ
เหรอ ลองดูนะ เดี๋ยวมาม่าลองดูด้วย อันนั้น sashimi ของพี่ใจ แล้วก็มีซูชิสวยนะลูกดูดิ
แม่หนูคิดว่าอันนี้เป็น kingfish หรือเปล่า
เหรอ ลองชิมดูลูก
อะไรดี
เอาเลยแซลมอนมาม่าลองอันหนึ่งด้วย
แม่หนูจะทำแบบนี้
ครับ
ไม่ได้มันง่ายกว่า
โอ้เยอะมากอ่ะ
โอเค แม่หนูตกใจตอนหนูเห็น
<laughs> มันสวยใช่ไหม
หนูตกใจเลย
หนูว่าเป็นไงบ้างลูก ดีกว่าซูชิฮับไหม
Good ของ
อืม
good เนอะ
นี่ที่หมาม่ายังไม่สั่งอะไรนะ เพราะว่าเต็มโต๊ะเลย
อืม
อะไรครับ
แม่ใช่เหรอ
ยังพอเห็นปุ๊บหมาม่ารู้หยุดเลย
<laughs> ดี ดีแม่แม่ดี
<laughs> หยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวกินไม่ได้
เออหนูคิดว่าเราจะอิ่มตอนกินอันนี้เสร็จ
เยอะ อืมโอเคว่าเราควรซื้อฝากพ่อไหมมันอร่อยพอไหม
แล้วเราต้องซื้ออันที่เล็กมากเลย
เล็กใช่ใช่เราไม่ซื้อแบบนี้ไม่เอาไซส์นี้
มัน disappoint นิดหน่อย
หนูหนูที่หนูผัดผิดหวังเหรอ
นิดหน่อย อันนี้เป็นปลาอะไร
Kingfish มั้งลูก
หนูจะลองทูน่า
โอเค มาม่าก็ลองทูน่า
แม่แม่บอกถ้าแม่ชอบไหม
อืม
แม่ชอบทูน่าไหมคะ
พี่จะลองกินดู เพราะว่าพี่ใจจะบอกได้ สำหรับมาม่ามาม่าว่าก็โอเค มันไม่ได้แบบว่าเหมือน
โอเคนะ
อืม
แม่หนูจะใช้อันนี้
เดี๋ยวหกนะระวังหก
แม่หนูใช้ได้
ครับ ระวังหกนะลูก เสียได้ของ
หนูยังไม่ใช้ส้อม กินดีๆนะก็
ขอบคุณครับ
แม่อยากกินอันอันนี้ไหมก็
หนูอยากกินอะไรหนูกินอะไรลูก
แม่อยากกินไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกเอาละครับ เอาที่หนูอิ่มนะลูก
แม่
จ้าลูก
หนูคิดว่าเราอาจจะต้องสั่งอะไรอีกเล็กๆเพราะ
หนูไม่อิ่มเหรอเอาเอาอุด้งไหมล่ะ
แบบท้องหนูไม่ได้เปลี่ยนเลย
กินให้มันหมดก่อนแล้วค่อยสั่งลูก
ค่อยๆแค่เผื่อ แม่แม่หนูจะหนูจะลงอันนี้แม่มีอันนึงแล้วก็หนูมีอันนึง แม่กินสองอันก็ได้นะถ้าแม่
ไม่เป็นไรลูก
หนูอยากจะรู้ปลานี้เป็นอะไร
อืม
แม่เดี๋ยวไปใช้ เดี๋ยวได้มันไม่ มันไม่รู้เป็นไร
อันนี้แซลมอนเกลือไหม
มันเป็นแซลมอนเกลือ
โอ๊กไปโอ๊ก
แล้วเป็นวาซาบิเหรอ
ครับไม่เผ็ดเลย
หนูเห็นมันสีแดง
ไม่เผ็ดเลย
กินอันนี้ได้ หนูไม่อยากกินอยู่แล้วหนูแค่สั่ง ไม่ครึ่งหนึ่ง
อันนี้แล้วกันหมาม่าเอาแค่นี้ ไม่เอาข้าว อ๋อมันไม่ได้สุกลูกมันมันแค่แบบว่าผ่านนิด
Oh, blue. I think it's blue salmon.
ๆอืม แต่เอาเถอะเอาไปเถอะ มันเละเลยไม่ต้องมาแบ่งคนละครึ่งลูกมันโอ้ไม่ไม่ดีอะมัน
หนูอยากจะให้แม่กินด้วย
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยแล้ว
ไม่เคยกินแซลมอนแบบนี้หนูไม่เคย ทำไมหนูแบบแค่พวกมันแค่มีอันหนึ่ง
โอ้น่ารักมากขอบคุณครับ ตกลงอันนี้มันชูวิ่งสำหรับหนูนะ
บาง เกิดขึ้นมาชีวิต แม่ก็มองหนู หนูยิ้มกลับไป
ลูกหมามากินหมามาไม่ชอบคาร์โบไฮเดรต
หนูให้แม่ละ
ใช่แม่ไม่เอาคาร์โบไฮเดรตนั่นก็ทิ้ง เกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> กินแค่อ่ากินหัวไชเท้าไปด้วย
โอเคแค่กินครั้งนี้